ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่าชากาแฟได้ที่ True Money Wallet 0910105266 ขอบคุณครับ เวทคัมทูNovel ตอนที่ 366 แม่น้ำลืมเลือนกระบี่ตัดแม่น้ำลืมเลือน ขณะที่หนิงฝานกำลังไล่ล่าฆ่าพระแม่แห่งดอกปีอั้นนอกประตูนรกที่พังทลายสิ่งมีชีวิตระดับสูงทั้งหลายล้วนมีดวงตาที่ลุกเป็นไฟเห็นได้ชัดว่าพวกเขาให้ความสนใจกับหนิงฝานอยู่ตลอดเวลา หืมพระแม่แห่งดอกปีอั้นในตำนานถูกเขาจัดการได้อย่างง่ายดาย เฮ้อมีจักรพรรดิสวรรค์จากยุคตี้ลั่วกึ่งราชันจักรพรรดิเซียนธรรมดาย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหนิงฝาน มีผิดดูเหมือนนะว่าหนิงฝานอาจทำให้ยมโลกวุ่นวายได้ อย่าเพิ่งดีใจไปยมโลกมียอดฝีมือมากมายกระทั่งผู้ที่แข็งแกร่งกว่าพระแม่ดอกปีอั้นก็มีนับไม่ถ้วน อย่ารีบร้อนดูต่อไปอัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่บึ้มในยมโลกบนเส้นทางน้ำพุเหลืองหนิงฝานกลายเป็นแสงกระบี่ลุกโชนพุ่งไล่ล่าตามฆ่าพระแม่ดอกปีอั้นด้วยความเร็วสูง ทั้งสองนั้นหนึ่งหลบหนีหนึ่งไล่ตามคนหนึ่งนำหน้าอีกคนตามหลังเริ่มการไล่ล่าแบบเอาเป็นเอาตายบนเส้นทางน้ำพุเหลือง ในไม่ช้าแสงสีเลือดบนตัวพระแม่ดอกปีอั้นก็เริ่มอ่อนลงและมืดสลัวขณะเดียวกันความเร็วของนางก็ค่อยๆช้าลง เมื่อเห็นเช่นนี้ชายหนุ่มยิ่งเร่งติดตามอีกฝ่ายมากขึ้น จ้าพลันหนิงฝานที่กำลังไล่ตามพระแม่แห่งดอกปีอั้นได้ยินเสียงน้ำไหลดังมาจากระยะไกล เห็นเพียงว่าเส้นทางน้ำพุเหลืองสิ้นสุดลงแล้วและปลายทางของมันคือแม่น้ำน้ำในแม่น้ำนั้นสกปรกยิ่งซ้ำยังสลัวมากเต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาตสัตว์ดุร้ายดูน่าสยดสยองไม่น้อย บึ้มฟิวหนิงฝานทะยานข้ามตามพระแม่แห่งดอกปีอั้นโดยไม่สนใจแม่น้ำ ทลายหนิงฝานตะโกนเสียงเย็นชาสับฟันกระบี่ลงไปโดยไม่ลังเล บึ้มทันใดนั้นลำแสงกระบี่หมื่นเจ้างอก็ฟาดลงมายังพระแม่แห่งดอกปีอั้น กรีดเมื่อเห็นฉากนี้พระแม่ของดอกปีอั้นก็เปล่งเสียงร้องน่าสยดสยองในทันทีนางรู้สึกได้ถึงวิกฤตความตายอย่างรุนแรงจากกระบี่เล่มนี้พลันนางตะโกนไปข้างหน้าประมุขแม่น้ำลืมเลือนช่วยข้าด้วย บึ้มเสียงหวีดร้องของพระแม่ดอกปีอั้นดังสายแม่น้ำสีเหลืองที่สกปรกเบื้องหน้าทันใดนั้นก็มีพลังของกึ่งราชันจักรพรรดิสวรรค์ขั้นเก้าที่น่าสะพรึงกลัวไม่น้อยไปกว่าพระแม่แห่งดอกปีอั้นแผ่ออกมา สู้สู้เห็นเพียงว่าจู่ๆแม่น้ำสีเหลืองสกปรกก็กระเซ็นไปทั่วก่อตัวเป็นสายน้ำคล้ายกระแสน้ำวนมีพลังที่สามารถทะลุทะลวงท้องฟ้าโลกและความว่างเปล่ายิงเข้าหาแสงกระบี่ของหนิงฝาน บึ้มบึ้มบึ้มเมื่อลำน้ำของแม่น้ำสกปรกปะทะกับแสงกระบี่ก็บังเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องภายใต้แสงกระบี่ลำน้ำของแม่น้ำสกปรกก็ระเบิดทันทีแล้วน้ำก็ตกลงบนผืนดิน ทว่าเมื่อปะทะกับลำน้ำแสงกระบี่ต้าหลัวก็พังทลายลงเช่นกัน ควักพระแม่ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้รีบพุ่งไปที่แม่น้ำในพริบตา ถึงหลังเสียงระเบิดในแม่น้ำสกปรกสิ่งปฏิกูลไม่รู้จบม้วนตัวและก่อตัวสูงขึ้นจากนั้นชายวัยกลางคนก็ปรากฏตัวออกมาจากท้องฟ้า ชายวัยกลางคนดูดุร้ายใบหน้าน่าเกลียดถูกคลุมด้วยเสื้อคลุมสีเหลืองเสื้อคลุมเต็มไปด้วยวิญญาณผีที่น่ากลัวและบิดเบี้ยวทั้งร่างของเขาเปล่งรัศมีอันน่าเกรงขามของกึ่งจักรพรรดิสวรรค์ขั้นเก้า นั่นคือประมุขแม่น้ำลืมเลือนที่พระแม่แห่งดอกปีอั้นเรียกเมื่อครู่นี้ คนเป็นเมื่อเห็นหนิงฝานซึ่งเป็นคนเป็นประมุขแม่น้ำลืมเลือนพลันขมวดคิ้วจากนั้นเขามองไปที่พระแม่แห่งดอกปีอั้นที่ดูน่าสังเวชพลางกล่าวอย่างไม่พอใจว่าพระแม่ดอกปีอั้นเกิดอะไรขึ้นคนเป็นมาจากที่ใดแล้วยังทำร้ายเจ้าจนน่าสังเวชเช่นนี้ ข้าจะรู้ได้อย่างไรไปถามคนเฝ้าประตูนอนกสิเมื่อได้ยินเช่นนี้พระแม่แห่งดอกปีอั้นก็ไม่พอใจเช่นกันจากนั้นนางก็พูดว่าแต่ลองคิดดูสิคนเฝ้าประตูนรกคงจะตายไปแล้วมิฉะนั้นชายผู้นี้คงมิอาจมาถึงที่นี่ได้อย่างแน่นอน ถึกไม่ว่าเขาจะเป็นใครคนเป็นบุกยมโลกมิอาจละเว้นได้มาดูกันว่าข้าจะจัดการเขาอย่างไร เวลานี้ประมุขแม่น้ำลืมเลือนไม่ได้ถามคำถามใดอีกต่อไปเพียงหันไปมองหนิงฝานด้วยดวงตาที่ขุ่นมัวซึ่งเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอันไร้ที่สิ้นสุด สู้ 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 พร้อมกันกับไอสังหารกระแสธาราในแม่น้ำลืมเลือนพลันพุ่งขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง ประมุขแม่น้ำลืมเลือนระวังตัวด้วยมีบางอย่างแปลกๆอยู่ในร่างกายของผู้ชายคนนี้ พระแม่แห่งดอกปีอั้นเตือนทันที พึ่มกลัวอะไร แม่น้ำลืมเลือนของข้ามีไว้รับมือกับพวกผีดุร้ายโดยเฉพาะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้ปกครองแม่น้ำลืมเลือนก็ตะคอกทันที จากนั้นเขายกมือขึ้นแม่น้ำลืมเลือนทั้งสายพลันเดือดพล่านในพริบตา กันโฮกเสียงของดวงวิญญาณที่แตกต่างกันมากมายโหยหวน ทันใดนั้นคลื่นนับพันก็พุ่งขึ้นจากแม่น้ำลืมเลือนที่สกปรก แต่ละคลื่นมีผีดุร้ายซึ่งทั้งหมดนี้ต่างพุ่งเข้าไปฆ่าหนิงฝานด้วยเขี้ยวเล็บ หนิงฝานแม่น้ำลืมเลือนมีผลกัดกร่อนร่างกายและวิญญาณเซียน เจ้าห้ามโดนน้ำในแม่น้ำเด็ดขาด จักรพรรดิสวรรค์เอ่ยปากเตือนเขา วางใจเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หนิงฝานก็พยักหน้าพลันลมหายใจต่อมาเขากระชับกระบี่ต้าหลัวแล้วตวัดออกไป บึ้ม เมื่อกระบี่ตวัดฟันออกไปแม่น้ำลืมเลือนที่พุ่งเข้ามาโจมตีราวฟ้าถล่มลงมาก็พังทลายในบัดดล วิญญาณดุร้ายต่างถูกพลังกระบี่ปลิดวิญญาณจนสลายหายไป ถือวิญญาณราชันจักรพรรดิเมื่อเห็นเช่นนี้ประมุขแม่น้ำลืมเลือนก็ตกใจเพราะสัมผัสได้ถึงพลังของราชันจักรพรรดิจากร่างของหนิงฝาน ตอนนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมพระแม่แห่งดอกปีอั้นถึงถูกมนุษย์หนุ่มตรงหน้าตามไล่ล่า สารเลว ในกาลอนันต์อันไม่สิ้นสุดเจ้าคือคนเป็นคนแรกที่บุกเข้ามาในแม่น้ำลืมเลือนของข้า หากเจ้าไม่ถูกกำจัดข้าจะมีหน้าอยู่ในปรภพต่อไปได้อย่างไร ทว่าสิ่งนี้ยังกระตุ้นความโกรธของประมุขแม่น้ำลืมเลือนได้อย่างสมบูรณ์ บึ้ม ลมหายใจต่อมาในขณะที่ร่างกายของเขาสั่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของกึ่งจักรพรรดิสวรรค์ขั้นเก้าก็ระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ สู้ สู้ ขณะเดียวกันในแม่น้ำลืมเลือนนั้นเดือดราวกับน้ำเดือด ทั้งขุ่นและเป็นสีเหลืองทำให้คนเห็นปวดเสียนเวียนเกล้าเป็นที่สุด แม่น้ำลืมเลือน จงตื่น หลังเสียงคำรามของประมุขแม่น้ำลืมเลือน กระแสน้ำเชี่ยวกรากในแม่น้ำลืมเลือนก็ม้วนตัวขึ้นในบัดดล จากนั้นเสมือนคลื่นลูกใหญ่ถาโถม ปกคลุมร่างของหนิงฝานด้วยพลังมหึมา คลืน เห็นเพียงว่าทุกที่ที่สายธาราลืมเลือนผ่านไป ท้องนภาถูกกัดกร่อนกลายเป็นความว่างเปล่า วิญญาณอาฆาตและภูตผีปีศาจหลายร้อยล้านตัวในแม่น้ำ แยกเขี้ยวขู่กางกรงเล็บและส่งเสียงร้องโหยหวน ราชันจักรพรรดิเซียนถือกระบี่ฟาดฟัน เมื่อเห็นเช่นนี้หนิงฝานก็ไม่ประมาทร่างทั้งร่างสั่นสะท้านเงาร่างราชันจักรพรรดิเซียนโบราณสูงใหญ่และสง่างามก็ลุกขึ้นมาอีกคราราวกับยักษ์ปักหลันที่ยืนอยู่ท่ามกลางความโกลาหล บึ้ม ทันใดนั้นเมื่อราชันจักรพรรดิเซียนสับฟันกระบี่ต้าหลัว ลำแสงกระบี่ยาว1 ล้านจ้างงอก็พุ่งทะยานออกไป กึก เสียงดังกราวจากนั้นแม่น้ำลืมเลือนก็ถูกตัดขาดเป็นสองส่วน และด้วยแสงกระบี่ที่ปะทุออกมาวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดหลายร้อยล้านตัวที่อยู่ในแม่น้ำก็สลายหายไป กระบี่เล่มนี้ตัดแม่น้ำลืมเลือน อึกอ หลังจากถูกโจมตีด้วยกระบี่เล่มนี้ ประมุขแม่น้ำลืมเลือนก็กระอักเลือดออกมา บึ้ม เมื่อพลังกระบี่ต้าหลัวระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ แม่น้ำลืมเลือนมากกว่าครึ่งหนึ่งก็ระเหยกลายเป็นไอทันที แล้วร่างของประมุขแห่งแม่น้ำลืมเลือนก็แตกเป็นเสี่ยงๆราวกับถูกฟ้าผ่า ตอนที่ 367 สตรีบนสะพานในเหอศาลายายเมื่องอ อาร์คหลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดประมุขแห่งแม่น้ำลืมเลือนล้มลงในจุดนั้น แต่ลมหายใจต่อมาขณะที่น้ำที่เหลืออยู่ของแม่น้ำลืมเลือนไหลกลับอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวอีกครั้ง ทว่าตอนนี้ประมุขแห่งแม่น้ำลืมเลือนสูญเสียท่าทีที่เขามีในตอนแรกอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของเขาดูซีดเซียวไร้เรี่ยวแรง เขาและแม่น้ำลืมเลือนถือเป็นร่างเดียวกัน ตอนนี้แม่น้ำลืมเลือนเกือบถูกตัดขาดด้วยกระบี่เล่มเดียว ดังนั้นเขาจึงได้รับบาดเจ็บหนักอย่างคาดไม่ถึง ท่านประมุขท่านเป็นอย่างไรบ้าง พระแม่ดอกปีอั้นที่อยู่อีกฝั่งรีบเอ่ยถาม ประมุขแห่งแม่น้ำลืมเลือนกำลังจะพูดตอบ ตุ้ม แต่แล้วเงาของราชันจักรพรรดิเซียนโบราณกลับฟาดฟันเข้าใส่ทั้งสองอีกครั้ง แย่แล้ว อันตราย เมื่อเห็นกระบี่เล่มนี้ประมุขแห่งแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่แห่งดอกปีอั้นต่างตะโกนออกมาด้วยความประหวั่นครั่นพรึง ถึง ถึง จากนั้นทั้งสองก็พยายามต่อต้านอีกครั้ง แม่น้ำลืมเลือนและดอกปีอั้นปะทุขึ้นฟ้า ทว่าทั้งคู่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหนิงฝาน โดยเฉพาะตอนนี้ แม่น้ำลืมเลือนและดอกปีอั้นถูกทำลายด้วยแสงกระบี่ ก่อนที่พวกมันจะโดนกระบี่ต้าหลัวสัมผัส ดวงตาของพวกเขาทั้งสองเบิกกว้าง ทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างไร้หนทางเมื่อกระบี่ต้าหลัวฟันลงมา พรึบทันใดนั้นขณะที่แสงกระบี่กำลังจะกระทบลงมาทางพวกเขาทั้งสอง จู่ๆลำแสงศักดิ์สิทธิ์ก็สาดส่องลงมาจากท้องฟ้า กวาดร่างของทั้งสองคนออกไป ตุ้ม กระบี่ต้าหลัวแหวกฟ้าตัดเป็นรอยแยกยาวหลายล้านจ้างงอในความว่างเปล่า หืม เมื่อเห็นกระบี่ผ่าได้เพียงอากาศ หนิงฝานก็เงยหน้าขึ้นมองทันที ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดที่มีสะพานปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้า สะพานทอดข้ามฟ้าดินมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่หัวสะพาน นางสวมกระโปรงลายบุปผาถือร่มกระดาษน้ำมันอยู่ในมือท่าทีดูเงียบสงบอย่างมาก และด้านหลังหญิงสาวมีประมุขแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่ดอกปีอั้นยืนอยู่ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึง ประมุขสะพานไน่เหอขอบคุณ ทั้งสองกล่าวขอบคุณหญิงสาว หญิงสาวไม่ตอบแต่มองหนิงฝานด้วยนัยตาลึกล้ำพลางพูดว่า คนผู้นี้มีวิญญาณของราชันจักรพรรดิอยู่ในตัวคอยช่วยเขา อาศัยแค่พวกเราย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เราควรหลีกเลี่ยงคมกระบี่นั่นข้าได้ส่งคนไปขอความช่วยเหลือที่เมืองเฟิงตูแล้ว ไปเชิญมหาจักรพรรดิแล้วหรือ เมื่อได้ยินวาจานี้ประมุขแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่ดอกปีอั้นก็ตกตะลึงทันที จักรพรรดิเฟิงตูเป็นผู้ปกครองปัจจุบันของยมโลก หากเขาเคลื่อนไหวไม่ว่าหนิงฝานจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็มิใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิเฟิงตู ไม่ แม้ว่าคนผู้นี้จะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่สมควรไปรบกวนมหาจักรพรรดิ หญิงสาวจากสะพานไน่เหอส่ายหัว นอกจากนี้คนผู้นี้บุกมาถึงที่นี่พวกเจ้ากับข้าจะต้องรับผิดชอบหากมหาจักรพรรดิมาเราจะต้องโดนทำโทษอย่างหนักแน่ ใช่แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นทั้งสองก็พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม ไปกัน พรึบ ในที่สุดหญิงสาวบนสะพานไน่เหอก็โบกมือทั้งสะพานไน่เหอก็กลายเป็นสายรุ้งยาว หนีไปไกล หืม จะหนีอีกหรือ เมื่อเห็นเช่นนี้หนิงฝานก็เลิกคิ้วขึ้นและเปลี่ยนตนเองเป็นลำแสงกระบี่เพื่อไล่ฆ่าทันที ตุ้ม แม้ว่าสะพานไน่เหอจะเร็วแต่ก็ไม่เร็วเท่าหนิงฝานเพราะตอนนี้เขามาถึงสะพานไน่เหอแล้ว ตัด หนิงฝานฟันกระบี่ของเขาทันทีโดยไม่พูดพล่ามไร้สาระ ป้องกัน เมื่อเห็นเขามาหญิงสาวบนสะพานไน่เหอก็กระทืบเท้าทันที สะพานซึ่งทอดยาวไปทั่วท้องฟ้าพลันปะทุขึ้นด้วยแสงที่น่าสะพรึงกลัว ต่อต้านแสงกระบี่ ตุ้ม เกิดระเบิดดังสะเทือนโลกประกายแสงของสะพานไน่เหอแตกเป็นเสี่ยงๆทันทีเมื่อแสงกระบี่กระทบกับตัวสะพาน แล้วทั้งสะพานก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พรึบ หญิงสาวจากสะพานไน่เหอกระอักเลือดออกมาทันที จากนั้นนางพูดอย่างฉุนเฉียวว่า เฟิงตูจำต้องใช้เวลาเสริมกองกำลัง ถอยไปที่ศาลายายเมื่องอก่อน ศาลายายเมื่องอ เจ้าอยากขอความช่วยเหลือจากหญิงบ้านางนั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้ประมุขแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่ดอกปีอั้นพลันตื่นตกใจ ในแววตาของพวกเขามีร่องรอยของความหวาดกลัว หากเจ้ามีวิธีต่อสู้กับชายผู้นี้ก่อนที่กำลังเสริมของเฟิงตูจะมาถึง เราก็ไม่ต้องไป หญิงสาวจากสะพานไน่เหอพูดอย่างเย็นชา ถอย ถอยเร็ว ทั้งสองเองก็ไร้ซึ่งหนทางดังนั้นพวกเขาจึงโคจรพลังที่เหลืออยู่บางส่วนไปยังสะพานไน่เหอทันที ตุ้ม ฟิว หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ควบคุมสะพานไน่เหออีกครั้ง ข้ามความว่างเปล่าของฟ้าดินหนีไปให้ไกล เมื่อเห็นเช่นนี้หนิงฝานยังคงติดตามไปติดๆ ขณะที่หนิงฝานกำลังไล่ล่าสังหาร ด้านทั้งสามนั้นระยะไกลสายตาของพวกเขาสามารถมองเห็นศาลายายเมื่องอได้แล้ว ในศาลามีหม้อตั้งอยู่เบื้องหน้าหม้อใบนั้นมีหญิงชรารูปร่างท้วมที่เอวผูกผ้ากันเปื้อนอยู่ หญิงชราก้มหน้าลงมิอาจมองใบหน้าของนางได้อย่างชัดเจน กำลังตักน้ำแกงใส่ชามให้เหล่าวิญญาณชามแล้วชามเล่า ชื่อน้ำแกงยายเมื่องอดื่มหนึ่งชามก็สามารถลบความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับชาติที่แล้วและตัดขาดจากชาติที่แล้วโดยสิ้นเชิง ทว่าตอนนี้วิญญาณทุกตนที่เข้าไปในศาลาต่างส่งเสียงร้องที่ไม่เต็มใจออกมา ไม่ ข้าไม่อยากดื่มน้ำแกงนี้ข้าไม่อยากลืมชาติที่แล้ว ครอบครัวยังรอข้าอยู่ลูกสาวข้าน่ารักมากข้าไม่อยากลืม ข้าไม่อยากดื่มข้าไม่อยากดื่มเปิ่นหวางเป็นโอรสของอาณาจักรฝู อาณาจักรของข้ายังต้องการให้ข้ากลับไปรับตำแหน่ง ข้าไม่สามารถตัดขาดจากชาติที่แล้วได้ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ แต่ไม่ว่าวิญญาณเหล่านั้นจะกรีดร้องและอ้อนวอนเพียงใด ก็ดูเหมือนว่าจะมีพลังเวทมนต์ชนิดหนึ่งอยู่ในศาลา วิญญาณแต่ละตนต่างเข้าไปดื่มน้ำแกงยายเมื่องอโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่น้ำแกงเข้าปากพวกวิญญาณที่ไม่ยินยอมพลันเงียบเสียงลงทันที แล้วเดินต่อไปด้วยท่าทางสับสน เมื่อมองศาลายายเมื่องอจากระยะไกล มีทั้งเสียงดังวุ่นวายทว่าก็เงียบสงบในเวลาเดียวกันดูแปลกประหลาดยิ่งนัก พรึบเวลานี้วิญญาณของหญิงสาวที่มีใบหน้างดงามเดินเข้ามาในศาลายายเมื่องอ นางแตกต่างจากวิญญาณตนอื่นที่ตะโกนคร่ำครวญ วิญญาณของหญิงสาวคนนั้นดูเงียบอย่างมาก เงียบสงบเสียยิ่งกว่าวิญญาณที่ดื่มน้ำแกงยายเมื่องอลงไปแล้วอีก ตึก ในไม่ช้าวิญญาณหญิงสาวคนนี้ก็มาถึงเบื้องหน้ายายเมื่องอ อัญประกาศคู่จุลภาคปรัชนีอัญประกาศคู่ เมื่อเห็นความเงียบสงบของวิญญาณหญิงสาว ท่านยายเมื่องอพลันเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าที่แก่ชราและมีรอยเหี่ยวย่น ทว่ากลับฉายแววประหลาดใจบนใบหน้าของนาง นางเฝ้าศาลามานานแสนนานไม่ว่าใครหรือสิ่งมีชีวิตใดเผ่าพันธุ์ใดฐานะใดวิญญาณทั้งหมดที่มาที่นี่ต่างส่งเสียงดัง และไม่มีใครต้องการลืมความทรงจำของชาติที่แล้ว ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นหญิงสาวที่เงียบขรึมเช่นนี้ ท่านยายนี่น้ำแกงอันใดหรือ วิญญาณหญิงสาวอ้าปากถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อได้ยินเช่นนี้ท่านยายเมื่องอที่ไม่ค่อยพูดก็เอ่ยตอบ น้ำแกงยายเมื่องอดื่มซะเจ้าจะได้ลืมเลือนความทรงจำทั้งหมดในชาติที่แล้ว ความทรงจำดูเหมือนข้าจะไม่มี วิญญาณสาวตกตะลึงจากนั้นก็ส่ายหัวพลางยกยิ้ม ไม่มีความทรงจำหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้ท่านยายเมื่องอพลันขมวดคิ้ว พรึบลมหายใจต่อมาท่านยายเมื่องอยื่นมือที่เหี่ยวย่นออกมาคว้าข้อมือของหญิงสาวคนนั้นและปล่อยออกในพริบตา ใบหน้าของยายเมื่องอเต็มไปด้วยความตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีความทรงจำอะไรเลยจริงๆเป็นไปได้อย่างไร จำต้องรู้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันที่ตายจากล้วนมีความทรงจำของชาตินั้น แต่สตรีเบื้องหน้าผู้นี้ราวกับกระดาษเปล่า ไม่มีความทรงจำใดๆในชีวิตของนางเลย เจ้ามีนามว่าอะไร ในเวลานี้ยายเมื่องอดไม่ได้ที่จะถาม เมื่อได้ยินเช่นนี้วิญญาณหญิงสาวก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยตอบ เหมือนว่าจะชื่อหลัวชิงเซียน ข้าไม่แน่ใจนัก ตอนที่ 368 ศิลาสามภพความทรงจำหวนคืน หลัวชิงเซียน ยายเมื่องอครุ่นคิดชั่วครู่เมื่อรู้ว่าหญิงสาวตรงหน้าไม่แน่ใจแม้แต่ชื่อของตนเอง จะต้องมีเรื่องราวก่อนที่นางจะตายเป็นแน่ หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นางก็พูดว่าแม่นางเจ้าอยากเห็นความทรงจำของตนเองเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ได้หรือ หัวใจของหลัวชิงเซียนเต้นแรงนางอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับทุกสิ่งในชีวิตของนาง ได้ ยายเมื่องอพยักหน้าแต่แล้วก็พูดอีกครั้งว่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าอยากจะเตือนเจ้า ยามนี้เจ้าเป็นคนตายแม้ว่าเจ้าจะมีความเสียใจครั้งใหญ่ในชีวิต ก็มิอาจชดเชยได้เจ้ายังคงต้องดื่มน้ำแกงแล้วลืมทุกอย่างเพื่อกลับชาติไปเกิด ดังนั้นจะดูหรือไม่ดูเจ้าเลือกเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้หลัวชิงเซียนก็ตกอยู่ในความเงียบ เมื่อครู่นางได้ประจักษ์อย่างชัดเจนถึงความโศกเศร้าที่หาใดเปรียบไม่ได้ของวิญญาณเหล่านั้นที่ไม่อาจละทิ้งชีวิตก่อนหน้านี้ได้ ถ้าข้าดูแล้วข้าจะเป็นเหมือนพวกเขาหรือไม่ท่านยายดูเถิดแม้ว่าข้าสามารถคาดเดาได้ว่าข้าจะต้องเสียใจบ้างในช่วงชีวิตของข้าแต่ก่อนเกิดใหม่ข้ายังอยากจะบอกลาชาติที่แล้ว ในที่สุดหลัวชิงเซียนก็เลือกที่จะดู ก็ได้ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจแน่นอนว่าแม้เสียใจก็ไร้ประโยชน์ยายเมื่องอพยักหน้าก่อนจะโบกมือแล้วหินก้อนใหญ่สูงเท่าคนหนึ่งคนก็ปรากฏขึ้นในศาลาพื้นผิวเรียบราวกับกระจกและมีการสลักอักขระง่ายๆสองตัวไว้บนตัวศิลาว่าสามภพ แม่นางนี่คือศิลาสามภพเมื่อเจ้าเข้าไปใกล้มันจะสะท้อนชีวิตในอดีตและปัจจุบันของเจ้าออกมา หลังจากยายเมื่องอเปิดมันออกในลมหายใจต่อมาหลัวชิงเซียนเดินไปที่ศิลาสามภพด้วยบันไดดอกบัวแสดงสีหน้าใคร่รู้ วูบทันใดนั้นลำแสงก็ปรากฏขึ้นบนศิลาสามภพครอบคลุมหลัวชิงเซียน พรึบเมื่อแสงหายไปนางเห็นเพียงภาพความทรงจำริบหรี่บนศิลาสามภพ ในภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆเกิดในพระราชวังและได้เริ่มต้นชีวิตของนาง1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบภาพความทรงจำกระพริบอย่างรวดเร็วและในไม่ช้าภาพทั้งหมดของหลัวชิงเซียนเมื่อ 28 ปีก่อนก็ฉายออกมา จนถึงตอนนี้ชีวิตของหลัวชิงเซียนไม่ได้มีปัญหามากเกินไปนัก จนกระทั่งหลังจากอายุ 28 ฉากก็เปลี่ยนไปเป็นฉากที่มีโคมไฟสีแดงห้อยอยู่สูงมีตัวอักษรมงคลแปะอยู่ทั่ว นางแต่งงานแล้วถือที่แท้แล้วเขาเป็นสามีของข้า เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของเจ้าบ่าวหลัวชิงเซียนก็ตกใจเพราะชายคนนั้นเป็นคนที่เรียกชื่อนางก่อนเข้าสู่ยมโลก จากนั้นภาพความทรงจำก็เริ่มกระพริบอย่างรวดเร็วดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน ราชวงศ์เทพขนนกสี่ราชวงศ์รวมเป็นหนึ่งเก้าแคว้นแดนมนุษย์ เมื่อเห็นภาพความทรงจำเหล่านั้นดวงตาที่ชัดเจนของหลัวชิงเซียนซึ่งเดิมทีไร้ความปรารถนาค่อยๆเต็มไปด้วยม่านหมอก จนในท้ายที่สุดระหว่างการต่อสู้กับหอเซียนหนิงฝานล้มลงนางสละชีวิตของนางแล้วภาพบนศิลาสามภพก็จบลงอย่างกระทันหัน สามีเวลานี้เองหลัวชิงเซียนร่ำไห้แทบขาดใจราวกับหงไฟปีกหักดวงหน้าของหญิงสาวราวกับดอกสาลี่ต้องหยาดฝนร่างทั้งร่างมีอาจหยุดสั่นได้ นางจำได้แล้วจำได้ทุกอย่างเฮ้อความรักอีกแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้ยายเมื่องอถอนหายใจดวงตาที่ขุ่นมัวของนางดูเหมือนจะจมลงไปในความทรงจำท่านยายทันใดนั้นหลัวชิงเซียนหันไปมองยายเมื่องอในตาของนางเต็มไปด้วยการวิงวอน สำหรับเรื่องนี้ยายเมื่องอดูเหมือนจะคาดคิดไว้แล้วจึงส่ายหัวเบาๆให้ ท่านยายได้โปรดช่วยข้าด้วยสามีของข้าทำเพื่อข้ามากเกินไปข้าไม่อยากจากเขาไปข้าไม่อยากจริงๆ หลัวชิงเซียนเอ่ยขอร้องอย่างขมขื่นน้ำตาเอ่อล้นราวกับน้ำพุไหลรินหัวใจของนางเจ็บปวดเหมือนถูกมีดกรีด ข้ามีอาจช่วยเจ้าได้และข้าก็เตือนเจ้าแล้วตอนนี้เจ้าเป็นคนตายแม้เจ้าจะมีเรื่องที่ยังเสียดายในชีวิตก็มีอาจย้อนกลับไปได้ แม้ยายเมื่องอจะเศร้าใจแทนหญิงสาวตรงหน้าทว่านางยังคงส่ายหัว มีอาจย้อนกลับสามีเมื่อได้ยินคำพูดนี้หลัวชิงเซียนก็ล้มลงกับพื้นพร้อมสะอื้นให้เสียงดังภาพที่สะท้อนโดยศิลาสามภพเมื่อครู่แอวกผ่านเข้ามาในความคิดของนางร่างกายกลายเป็นไร้พลังเต็มไปด้วยความสิ้นหวังทุกระทม แม่นางเมื่อเห็นฉากนี้มือของยายเมื่องอก็สั่นแล้วความทรงจำที่ถูกฝังมานานนับไม่ถ้วนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในใจของนางเวลานั้นนางก็ทำอะไรไม่ถูกทั้งลังเลทั้งสิ้นหวังพอๆกับหลัวชิงเซียน ทว่าเมื่อเข้าสู่ยมโลกก็มีอาจหันหลังกลับเฮ้อ ในท้ายที่สุดยายเมื่องอถอนหายใจอย่างหนักอึ้งก่อนจะโบกมือของนางแล้วหลัวชิงเซียนก็ลุกขึ้นยืนทันทีพร้อมกล่าวกับอีกฝ่ายว่าแม่นางเราพบกันในวันนี้เพราะโชคชะตาแม้ข้าจะช่วยให้เจ้าฟื้นคืนมิได้แต่ข้าสามารถช่วยเจ้าเก็บรักษาชาติที่แล้วของเจ้าจำไว้หากมีโอกาสเจ้าสามารถครองคู่กับสามีของเจ้าในชาติหน้าได้ ท่านยายข้าไม่ต้องการชาติหน้าข้าต้องการเพียงชาตินี้แต่หลัวชิงเซียนกลับไม่มีความสุขเลยใบหน้าของนางยังคงโศกเศร้าอยู่ ชีวิตนี้จบสิ้นแล้วชาติหน้าค่อยพบกันยายเมื่องอส่ายหัวแล้วโบกมือไปเถิดวันนี้น้ำแกงยายเมื่องอเหลือแค่ชามก่อนหน้านี้แล้ว พรึบสิ้นคำไม่ว่าหลัวชิงเซียนจะอ้อนวอนร้องไห้และเสียใจมากเพียงใดนางก็เดินออกจากศาลายายเมื่องออย่างไม่สามารถควบคุมได้และเดินออกไปไกลนั่นคือ6เส้นทางสังสารวัฏสถานที่เกิดใหม่ เฮ้อแม่นางข้าช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้ถ้าข้ามีความสามารถทำให้เจ้าฟื้นคืนจะมียายเมื่องอแห่งยมโลกที่ไหนเล่า เมื่อเห็นทิศทางที่หลัวชิงเซียนจากไปยายเมื่องอถอนหายใจเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นก็หันกลับมาส่งน้ำแกงให้กับวิญญาณทีละตน ครืนฟิวฟิวไม่นานหลังจากหลัวชิงเซียนจากไปก็มีเสียงคำรามดังมาจากระยะไกลปราณกระบี่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องสว่าง ถึงเมื่อเห็นเช่นนี้ยายเมื่องอก็หยุดการเคลื่อนไหวของนางและเงยหน้าขึ้นทันที บึ้มบนท้องฟ้าในระยะไกลมีเสียงแตกร้าวอย่างกระทันหันดังขึ้นจากนั้นสะพานที่ทอดข้ามฟ้าดินก็พุ่งไปข้างหน้าศาลายายเมื่องอ ท่านยายเมื่องอช่วยเราด้วยตอนนี้เองหญิงสาวจากสะพานในเหอตะโกนขอความช่วยเหลือยายเมื่องอกระโปรงลายดอกไม้ของนางเปื้อนเลือดร่มกระดาษน้ำมันที่นางถืออยู่ในมือก็หายไปนานแล้ว เบื้องหลังนางวิญญาณของประมุขแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่แห่งดอกปีอันแทบจะเป็นภาพเลือนราง เสี่ยวในเหอพวกเจ้าเมื่อเห็นเช่นนี้ยายเมื่องอขมวดคิ้วและกำลังจะถาม บึ้มทันใดนั้นฟ้าดินถูกแยกออกจากกันและแสงกระบี่ก็สว่างวาบเหนือศาลายายเมื่องอในแสงกระบี่นั้นมีร่างในชุดคลุมธรรมดาถือกระบี่เซียนทั่วร่างเปล่งพลังที่น่าสะพรึงกลัว ถึงเป็นเขาเมื่อเห็นเสื้อคลุมธรรมดายายเมื่องอกอดไม่ได้ที่จะตกใจคนผู้นี้คือชายที่มีวาสนากับหลัวชิงเซียนในศิลาสามภพ ส่งชิงเซียนมาให้ข้าหนิงฝานที่เพิ่งไล่ตามมาตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวจากนั้นก็ฟาดกระบี่ต้าหลัวเข้าใส่ทั้งสามบนสะพานในเหอ ยามแสงกระบี่พาดผ่านสวรรค์และโลกพลันแหลกลานความว่างเปล่าแอร์ตกออกเป็นเสี่ยงบังอาจเมื่อเห็นเช่นนี้ยายเมื่องอก็ตะโกนด้วยความโกรธพร้อมลงมือทันที เวทคัมทูโนเวลตอนที่369รู้แจ้งทางอื่นสู้กับยายเมื่องอ ครืนยายเมื่องอเคลื่อนไหวนางยกมือขึ้นบนท้องฟ้าแล้วเขย่านภากาศพลันเต็มไปด้วยลมและเมฆพลังงานหยินไร้ที่สิ้นสุดก่อตัวเป็นมือขนาดใหญ่ที่ปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ในพริบตาคว้าแสงกระบี่ที่หนิงฝานฟันลงมาตรงจุดนั้น ทลายลมหายใจต่อมาด้วยเสียงของยายเมื่องอแสงกระบี่ต้าหลัวก็พังทลายลงในมือใหญ่ ถึงหนิงฝานขมวดคิ้วทันทีแล้วสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ร่างของยายเมื่องอซึ่งกำลังเคลื่อนไหว ในเวลานี้จักรพรรดิสวรรค์ก็พูดด้วยเสียงทุ้มผู้รู้แจ้งทางอื่น ผู้รู้แจ้งทางอื่นคืออะไรหนิงฝานรู้สึกงงงวย จักรพรรดิสวรรค์อธิบายว่าผู้รู้แจ้งทางอื่นสามารถเรียกอีกอย่างว่ากึ่งราชันจักรพรรดิไร้เทียมทานแม้ว่าคนประเภทนี้จะยังอยู่ในระดับกึ่งราชันจักรพรรดิแต่เขามาถึงจุดสิ้นสุดของเส้นทางหนึ่งแล้วความแข็งแกร่งของเขาเพียงพอที่ประลองกับราชันจักรพรรดิเซียน เช่นเดียวกับเส้นทางต้องห้ามของเจ้าหากเจ้าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มันก็เป็นการรู้แจ้งทางอื่น อ้อที่แท้แล้วก็เป็นเช่นนี้เองหนิงฝานพยักหน้าพลางมองไปที่ยายเมื่องอด้วยแววตาเคร่งขรึม ขณะที่หนิงฝานได้พบกับยายเมื่องออีกด้านตัวตนระดับสูงของโลกกำลังส่งเสียงจอกแจ้กอวุ่นวายกัน โอ้มีมังกรเร้นพยัคฆ์หมอกอยู่ในยมโลกจริงด้วยใช่แล้วคาดไม่ถึงว่ายายเมื่องอผู้นี้จะเป็นผู้รู้แจ้งทางอื่น เมื่อเผชิญหน้ากับราชันจักรพรรดิเซียนไร้เทียมทานที่ขวางทางอยู่หนิงฝานผู้นี้เกรงว่าคงมิอาจไปต่อได้แล้ว ดูเหมือนว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกแรงช่วยกันอย่ารีบร้อนมีจักรพรรดิสวรรค์อยู่ผู้รู้แจ้งทางอื่นคงมิอาจหยุดเขาได้ มีผิดดูต่อไปก่อนเถิดรอหนิงฝานไม่ไหวแล้วจริงๆก็ยังไม่สายเกินไปที่เราจะเคลื่อนไหว อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ หนิงฝานบังอาจนักเจ้ากล้าที่จะบุกยมโลก ยายเมื่องอก้าวออกจากศาลาและตะโกนใส่หนิงฝานด้วยความโกรธ ถึงท่านรู้จักข้าเมื่อได้ยินเช่นนี้หนิงฝานก็ผงะเพราะตั้งแต่เขาเข้าสู่ยมโลกเขาไม่เคยเอ่ยชื่อของตนเองออกมาแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าในลมหายใจต่อมาดูเหมือนว่าเขาจะเดาอะไรบางอย่างได้จึงรีบถามว่าท่านเห็นสตรีที่ชื่อหลัวชิงเซียนใช่หรือไม่ มีผิดยายเมื่องอพยักหน้านางอยู่ที่ใดหนิงฝานเอ่ยถาม วิญญาณเข้าสู่ยมโลกย่อมไปที่ดินแดนแห่งการเกิดใหม่ทั้งหกภพภูมิยายเมื่องอตอบอย่างไร้ความรู้สึก กลับชาติไปเกิดเมื่อได้ยินเช่นนี้หนิงฝานก็ตื่นตระหนกจากนั้นเขาต้องการที่จะข้ามศาลายายเมื่องอเพื่อไปหาหลัวชิงเซียน ครึบทว่าในลมหายใจต่อมายายเมื่องอก้าวไปข้างหน้าขวางทางของชายหนุ่มไว้พลางกล่าวคำหนิงฝานข้าได้เห็นความสุขและความเศร้าของเจ้ากับหลัวชิงเซียนผ่านศิลาสามภพแล้วข้าต้องบอกว่านั่นเป็นความเสียใจระหว่างเจ้ากับนางจริงๆแต่ตอนนี้เจ้าแยกจากนางแล้วทุกอย่างกลายเป็นอดีตไฉนเจ้ายังยืนกรานที่จะตามมาหานางอีก กลายเป็นอดีตอะไรที่ผ่านมาข้ารู้แค่ว่านางเป็นภรรยาข้าเป็นคนใกล้ชิดที่สุดในชีวิตนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของหนิงฝานก็จ้องเขมองอข้าจะต้องตามมาหานางให้เจอไม่ว่าจะเป็นหอเซียนหรือยมโลกก็อย่าได้มาขวางทางข้า เฮ้อเมื่อเห็นได้ยินเช่นนี้ยายเมื่องอก็ถอนหายใจข้ารู้ว่าความรักระหว่างเจ้าสองคนนั้นฝังรากลึกดังนั้นข้าจึงให้โอกาสหลัวชิงเซียนให้นางกลับชาติไปเกิดพร้อมกับความทรงจำในชาติที่แล้วหากเจ้าหันหลังกลับตอนนี้เจ้าสองคนจะยังคงสามารถสานต่อวาสนาเดิมได้หากเจ้ายังคงหมกมุ่นอยู่เช่นนี้เจ้าจะตกอยู่ในนรกไปตลอดกาล ข้าหนิงฝานต้องการเพียงชีวิตนี้ไม่ใช่ชาติหน้า ทว่าหนิงฝานส่ายหัวจากนั้นเขากระตุ้นกระบี่ต้าหลัวในมือไปให้คนไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไร้เมตตา งี่เง่ายิ่งนักยายเมื่องอถอนหายใจจากนั้นดวงตาขุ่นคู่หนึ่งก็เปล่งประกายออกมาด้วยแสงสดใสไม่รู้จบ เห็นได้ชัดว่าจะไม่ปล่อยให้หนิงฝานผ่านไปเช่นนี้ ถึก เมื่อเห็นเช่นนี้หนิงฝานก็ไม่พูดอะไรอีกเขาใช้พลังของจักรพรรดิสวรรค์ฟาดฟันไปที่ยายเมื่องอทันที ตุ้มทันทีที่แสงกระบี่ต้าหลัวฉายออกมาผู้คนนับล้านที่อยู่บริเวณโดยรอบศาลายายเมื่องอก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง ถึงแท้จริงแล้วมีคนช่วยเจ้าอยู่เมื่อเห็นพลังของจักรพรรดิสวรรค์บนกระบี่นี้ดวงตาของยายเมื่องอพลันหดลงอย่างกระทันหันแล้วในลมหายใจต่อมาร่างกายที่คดเคี้ยวและแก่ชราของนางก็ปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ของราชันจักรพรรดิที่ไม่มีใครเทียบได้แม้พลังของราชันจักรพรรดินี้จะไม่ใช่พลังที่แท้จริงแต่มันก็ไกลเกินกว่าพลังของหญิงสาวบนสะพานในเหอประมุขแม่น้ำลืมเลือนพระแม่แห่งดอกปีอั้นและคนอื่นๆอยู่มาก นี่คือการรู้แจ้งทางอื่นพลังของกึ่งราชันจักรพรรดิเซียนที่ไร้เทียมทาน ตุ้มยายเมื่องอเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้วคลื่นของพลังราชันจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไม่มีใครเทียบได้ก็พุ่งเข้าหาลำแสงกระบี่ทันที ตุ้มทันใดนั้นเมื่อราชันจักรพรรดิไร้เทียมทานปะทะกับกระบี่ต้าหลัวก็บังเกิดเสียงคำรามสะเทือนจักรวาลแล้วความว่างเปล่าในรัศมี1 ล้านลี้ก็ระเบิดออกกระตุ้นพลังทำลายล้างไร้ที่สิ้นสุด ปังปังหลังจากการปะทะกันชั่วครู่กระแสพลังทั้งสองก็พังทลายลงในความว่างเปล่าหนิงฝานยอมแพ้เสียเถิดออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่มหาจักรพรรดิจะรับรู้มิฉะนั้นจะไม่มีใครช่วยเจ้าได้แม้แต่ยอดฝีมือในตัวเจ้า หลังจากโจมตีหนึ่งครั้งยายเมื่องอก็พูดอีกครั้งเพื่อเตือนเขา ชีวิตของทั้งสองคนนางได้สัมผัสมาแล้วสิ่งนี้ทำให้นางหวนนึกถึงเรื่องของตนเองนางไม่ต้องการเห็นหนิงฝานมาตายที่นี่ แม้แต่ชาติหน้าก็มิอาจสานต่อวาสนาเดิมไม่มีทาง ทว่าหนิงฝานกลับคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวเขาระเบิดพลังเจ็ดส่วนของจักรพรรดิสวรรค์ออกมาจนสุดขีด ตุ้มตุ้มตุ้มหนิงฝานฟาดฟันกระบี่ของเขาครั้งแล้วครั้งเล่ากระบี่ต้าหลัวแทบจะทำลายล้างยมโลก แม้ร่างของยายเมื่องอจะค่อมเหมือนหญิงชราทว่าพลังแห่งการรู้แจ้งที่ไม่ธรรมดาของนางทำให้นางเกือบได้รับพลังของราชันจักรพรรดิเซียน ปัง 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 เห็นเพียงนางโบกมือทั้งสองแสงกระบี่ต้าหลัวทั้งหมดที่ถูกฟันออกก็ถูกนางทำลายลงอย่างง่ายดาย ในชั่วพริบตาทั้งสองต่อสู้กันมากกว่า100กระบวนท่า มีหนำซ้ำทั้งสองยังสูสีกันอีกด้วย ไม่มีใครสามารถทำอะไรเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายได้ บัดซบหนิงฝานอดไม่ได้ที่จะมีน้ำโหจากนั้นความโกรธก็พุ่งขึ้นมาในดวงตาของเขาได้ วันนี้ข้าอยากจะดูนักว่าคนที่รู้แจ้งทางอื่นจะสามารถรับกระบี่ตี้ลั่วของข้าได้หรือไม่ ชิง ทันทีที่พูดจบกระบี่ต้าหลัวในมือของเขาก็ลอยขึ้นท้องฟ้าและระเบิดเสียงดังกึกก้องออกมา ตุ้ม ทันใดนั้นกระบี่ตี้ลั่วก็เริ่มแสดงฤทธิ์เทพมานับล้านคำรามผู้คนหลายร้อยล้านกรีดร้อง หืม นี่มันวิชากระบี่อันใด และเมื่อกระบี่ตี้ลั่วเริ่มวิวัฒนาการ ยายเมื่องอก็ตกใจอย่างกระทันหันปล่อยพลังที่รุนแรงถึงชีวิตและความตายก็เพิ่มขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ต้องรู้ว่านางเป็นกึ่งราชันจักรพรรดิไร้เทียมทาน มีเพียงราชันจักรพรรดิเซียนแท้จริงเท่านั้นที่สามารถทำให้นางรู้สึกเช่นนี้ได้ แต่ในเวลานี้นางรู้สึกถึงมันจากกระบี่ของหนิงฝาน ถอย เมื่อเห็นสิ่งนี้ยายเมื่องอก็ตะโกนใส่สตรีสามนางบนสะพานในเหอทันที คนหลังไม่กล้าที่จะกล้าหาญและถอยห่างออกไปทันที กระบี่ตี้ลั่ว ตุ้ม ตอนนี้เองหลังเสียงคำรามของหนิงฝานกระบี่ตี้ลั่วที่วิวัฒนาการมาจากกระบี่ต้าหลัวก็พังทลายลง เมื่อกระบี่ตกลงมาซากศพของเทพมารนอนราบสรรพสัตว์ถูกกวาดล้างสวรรค์และโลกนับหมื่นดูเหมือนจะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง มหาวิถีไร้กังวล เมื่อเห็นเช่นนี้ยายเมื่องอก็ไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย ขณะที่ร่างกายของนางสั่นสะเทือน ร่างชราที่ค้อมตัวของนางก็ระเบิดออกเป็นแสงไม่มีที่สิ้นสุด จู่ๆทั้งร่างของนางก็ดูเหมือนจะสง่างามและน่าเกรงขามขึ้นมา หึ่งหึ่งหึ่งลมหายใจต่อมาลำแสงก็พันเกี่ยวกันเหนือศีรษะของนาง ก่อตัวเป็นหญ้าที่มีใบสามใบแต่ละใบมีความหมายลึกลับตามลัทธิเต๋าหญ้าไร้กังวล ตุ้ม ในที่สุดกระบี่ตี้ลั่วก็ปะทะกับมหาวิถีไร้กังวล ตอนที่370สังสารวัฏ6วิถียมบาลแห่ง10ขุมนรก ตุ้ม ในอากาศเสียงคำรามลือลั่นสนั่นปฐพีตามด้วยเสียงระเบิดบ้าคลั่งไร้สิ้นสุด คลื่นพลังทำลายล้างพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าปกคลุมพื้นดิน พัดผ่านทุกสารทิศ ไม่ว่าจะผ่านพ้นสถานที่ใดภูตผีหรือห้วงความว่างเปล่าแห่งสวรรค์โลกา ทุกสิ่งกลายเป็นเถ้าถ่านถูกทำลายจนสิ้น เครง ทันใดนั้นมีเสียงแตกคมปลาบดังขึ้นจากมหาวิถีไร้กังวลเหนือศีรษะยายเมื่องอ หืม ไม่ดีแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้สีหน้าของยายเมื่องอแปรเปลี่ยนนางไม่คิดมาก่อนนะว่ากระบี่ของหนิงฝานจะมีพลังทำลายล้างน่าเกรงกลัวเช่นนี้ แล้วยายเมื่องอก็พยายามอย่างหนักเพื่อควบคุมมหาวิถีไร้กังวล ตุ้ม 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 เขาเห็นว่ามหาวิถีไร้กังวลกำลังส่ายไปมาอย่างไม่มั่นคงในความว่างเปล่า พลังของมันกระจัดกระจายไปตามเส้นทาง กระบี่ตี้ลั่วทำลายให้สิ้น ตอนนี้เองหนิงฝานกล่าวเสียงเย็นชาตามด้วยแรงกดมหาศาลจากฝ่ามือของเขา ตุ้ม กระบี่ตี้ลั่วบดขยี้ทุกสิ่งโดยสมบูรณ์ และมหาวิถีไร้กังวลก็พังทลายสิ้น ทำให้พลังอันน่าสะพรึงที่กระจัดกระจายอยู่บนเส้นทางเหล่านี้สูญสลายไป ไอกอ เส้นทางแอร์ตกออกเป็นเสียงยายเมื่องอกระอักโลหิตคำโตออกมาลอมหายใจของนางเริ่มอ่อนแรงลง ตุ้ม ลมหายใจต่อมากระบี่ตี้ลั่วยังคงพุ่งเข้าหานาง ยายเมื่องอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสิ้นหวังในเวลานี้ กระบี่ตรงหน้านี้แข็งแกร่งเกินไป แม้แต่ราชันจักรพรรดิแท้จริงก็ไม่สามารถรับมือกับมันได้ สองจ้างอหนึ่งจ้างอหนึ่งถืออ ตุ้ม ขณะที่กระบี่เล่มนี้อยู่ห่างจากศีรษะของนางเพียง3 นิ้ว กระบี่ตี้ลั่วก็หยุดลงอย่างกระทันหัน และกลิ่นอายเย็นเยือกที่เปล่งประกายออกจากกลางกระบี่นี้ก็ทำให้นางรู้สึกเหน็บหนาวไปทั้งกาย เพื่อเป็นการขอบคุณที่เจ้าไม่ได้ให้ชิงเซียนดื่มน้ำแกง ข้าจะไม่สังหารเจ้าด้วยกระบี่เล่มนี้ พรึบสิ้นเสียงของหนิงฝานกระบี่ตี้ลั่วก็พุ่งทะยานกลับเข้าหามือของเขาทันที ทว่าเขากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่อย่าคิดจะขวางทางข้าไม่อย่างนั้นเจ้าได้ตายจริงๆแน่ ตุ้ม หลังพูดจบหนิงฝานกลายเป็นลำแสงกระบี่ทะยานออกสู่สถานที่ห่างไกลออกไป พรึบพรึบพรึบเห็นหนิงฝานจากไปแล้วแม่นางน้อยในเหอประมุขแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่ดอกปีอั้นก็ปรากฏร่างขึ้นอีกครั้ง ท่านยายเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เวลานี้หญิงสาวจากสะพานในเหอกล่าวถาม ยายเมื่องอเช็ดโลหิตที่มุมปากก่อนจะยกยิ้มพิศวง โชคดีที่กระบวนท่าสุดท้ายของเขาไม่ถูกปลดปล่อย มิฉะนั้นข้าคงต้องตายจริงๆแล้ว ถึกฝีมือกระบี่อะไรกัน แม้แต่ยายเมื่องอผู้รู้แจ้งทุกสิ่งอย่างยังไม่อาจเทียบได้ ความแข็งแกร่งของหนิงฝานผู้นั้นน่ากลัวเกินไป ข้าเกรงว่ามีเพียงมหาจักรพรรดิเท่านั้นที่จะหยุดยั้งเขาได้ ประมุขแม่น้ำลืมเลือนและพระแม่แห่งดอกปีอั้นอดไม่ได้ที่จะเผยแววตาตกตะลึง อย่างนั้นไม่ดีแน่ ทันใดนั้นหญิงสาวจากสะพานในเหอพูดขึ้นว่า ก่อนหน้านี้ข้าส่งคนไปที่เฟิงตูเพื่อขอความช่วยเหลือ ดูเหมือนนี่ก็ผ่านมานานแล้วแม้แต่แม่สามีของข้ายังพ่ายแพ้ต่อหนิงฝาน เช่นนั้นกองกำลังเสริมจากเฟิงตูก็มิใช่คู่ต่อสู้ของเขาแน่ เฮ้อ ต้องรีบติดตามข่าวเรื่องนี้โดยด่วน หนิงฝานไม่ปล่อยพวกเขาไปแน่หากเขาไม่สามารถนำหลัวชิงเซียนกลับไปได้ เรื่องทั้งหมดจะต้องถูกจัดการอย่างเลวร้าย ข้าเกรงว่าวันนี้จะเกิดหายนะในยมโลกแห่งนี้ ยายเมื่องอถอนหายใจหนักอึ้งก่อนจะพาหญิงสาวจากสะพานไน่เหอและคนอื่นๆติดตามหนิงฝานไป ขณะนี้ด้านนอกของยมโลก โอ้ แน่นอน ผู้รู้แจ้งคนอื่นไม่อาจหยุดยั้งหนิงฝาน อะ กระบี่เมื่อครู่นั้นมันอะไรกัน สามารถทำลายมหาวิถีไร้กังวลของยายเมื่องอได้สำเร็จ กระบี่ตี้ลั่ว ดูเหมือนนะว่าจะได้รับมาจากจักรพรรดิที่อยู่ในยุคตี้ลั่ว ฮ่าฮ่าไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรก็ช่างเถิด ยังดีที่เขาสามารถรุดหน้าต่อไปได้โดยไม่ถูกหยุดไว้ หลังจากผ่านยายเมื่องอไปได้เราก็จะเข้าสู่ดินแดนสังสารวัฏหกวิถี ดินแดนสังสารวัฏหกวิถีเป็นรากฐานของยมโลก หากทำลายมันได้ก็ย่อมสามารถทำลายพลังของยมโลกได้แน่นอน อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เกิดบทสนทนาระหว่างสิ่งมีชีวิตสูงสุด และสายตาเหล่านั้นก็จับจ้องไปที่หนิงฝานไม่วางตา ภายในยมโลกหนิงฝานกลายเป็นลำแสงทะยานด้วยความเร็วสูง ไม่นานนักเขาก็มาถึงสังสารวัฏหกวิถี เมื่อมองจากระยะไกลมีประตูทั้งหกตั้งอยู่ระหว่างสวรรค์และโลก แต่ละประตูกว้างใหญ่ยิ่งพวกมันปลดปล่อยคลื่นพลังแห่งราชันจักรพรรดิสูงสุดออกมา และเหนือประตูมิติมีร่องรอยวิถีกำลังเบ่งบานนั่นคือ วิถีสวรรค์วิถีมนุษย์วิถีอสุรกายวิถีนรกวิถีเปรตและวิถีเดรัจฉาน หนิงฝานด้านหน้าคือสังสารวัฏหกวิถีในตำนาน ภูตผีทั้งหมดจะกลับชาติมาเกิดด้วยการผ่านประตูทั้งหกนี้ จักรพรรดิสวรรค์กล่าวคำ หนิงฝานไม่ตอบเพราะเขาไม่สนใจสิ่งที่ถูกเรียกขานว่าสังสารวัฏหกวิถีแห่งการกลับชาติมาเกิดพวกนี้ สิ่งเดียวที่เขาต้องทำในเวลานี้คือ การตามมาหาหลัวชิงเซียน ทว่าภายในดินแดนสังสารวัฏหกวิถีมีภูตผีปีศาจมากมายอาศัยอยู่ ด้านนอกเต็มไปด้วยเงามืดและมีผู้คนมากมายที่ไม่อาจมองเห็นจุดสิ้นสุดได้ ทั้งหกประตูมีแถวต่อยาวเหยียดทั้งหมดล้วนแล้วแต่เฝ้ารอการเกิดใหม่อีกครั้ง หืม เวลานี้หนิงฝานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชะลอความเร็วของตัวเองลง แล้วใช้สัมผัสเทวะค้นหาหลัวชิงเซียน ล้านลี้10 ล้านลี้100 ล้านลี้ แต่สถานที่แห่งนี้มากด้วยภูตผีราวกับว่าทั้งสวรรค์และโลกทั้งหมดมาหยุดยืนรวมตัวกันที่นี่ หนิงฝานยังไม่สามารถค้นหาหลัวชิงเซียนพบในเวลานี้ ต้องเร็วกว่านี้ หนิงฝานรู้สึกหงุดหงิดมาก เขากลัวว่าหลัวชิงเซียนจะก้าวเข้าสู่สังสารวัฏหกวิถีและกลับชาติไปเกิดแล้ว และในร่างที่กลับชาติมาเกิดต่อให้อีกฝ่ายจะมีความทรงจำของชาติที่แล้ว แต่นางก็ไม่ใช่หลัวชิงเซียนคนเดิมอีกต่อไป ร่างกายไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่เจตจำนงไม่ใช่ เหลือเพียงแค่ความทรงจำในอดีตเท่านั้น แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ไม่ ข้าไม่ต้องการ อย่าได้เป็นเช่นนั้นเลย หนิงฝานลอบหวาดกลัวในใจพลันตอนนี้เองเขาปลดปล่อยสัมผัสเทวะกึ่งราชันจักรพรรดิออกไปตรวจสอบภูตผีทุกตัวตรงหน้า ยังไม่พบ สามี ขณะที่หนิงฝานกำลังหวาดหวั่นและรีบร้อนจนลนลาน พลันเขาได้ยินเสียงแผ่วเบาดังขึ้นในหู ชายหนุ่มฟื้นคืนสติพร้อมเร่งรีบตามเสียงนั้นไปท่ามกลางมังกรปฐพีที่เหยียดหยาว มีสตรีใบหน้างดงามนางหนึ่งดวงหน้าไร้ที่เปรียบนั้นเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา นางคิดหาวิธีหยุดยั้งร่างกายแต่ก็ไม่อาจทำได้มันเพียงก้าวเดินต่อไปอย่างเชื่องช้าเท่านั้น เวลานี้ด้านหน้าของนางมีวิญญาณรอการเกิดใหม่ไม่ถึง100ตน ภรรยาข้า เมื่อเห็นร่างหลัวชิงเซียนแล้วหนิงฝานก็คำรามลั่นทันที สามี สามี หลังจากได้ยินเสียงนั้นหลัวชิงเซียนก็เผยสีหน้ายินดีก่อนจะรีบตอบกลับมา สามี ช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากเกิดใหม่ ข้าไม่อยากพรากจากท่านอีกแล้ว ภรรยาข้าไม่ต้องกังวลข้าจะช่วยเจ้าเดี๋ยวนี้ ลมหายใจถัดมาชายหนุ่มทะยานเข้าไปยังสถานที่ที่หลัวชิงเซียนยืนอยู่ ระวัง ทันใดนั้นจักรพรรดิสวรรค์ซึ่งอยู่ในทะเลวิญญาณตะโกนลั่น สิ้นเสียงของจักรพรรดิสวรรค์ร่างทั้ง10ก็ปรากฏตัวขึ้นรอบกายหนิงฝานโดยไม่ทราบที่มาที่ไป และทันทีที่ร่างทั้ง10ปรากฏตัว ตัวตนเหล่านั้นก็โบกมือพร้อมกัน ก่อนจะใช้ตรวนวิญญาณทั้ง10พันรอบลำคอ แขนขาของหนิงฝานเอาไว้จากทุกสารทิศ ตุ้ม เมื่อตรวนวิญญาณโผล่ออกมาอย่างกระทันหัน ตัวตนอันน่าสะพรึงกลัวทั้ง10ก็สยบชายหนุ่มได้ในพริบตา หนิงฝานตกตะลึงก่อนจะหันมองร่างทั้ง10ตรงหน้า แต่ละร่างมีใบหน้าดำมืดดวงตาสีเข้มตัวสูงใหญ่กำยำอีกทั้งร่างกายของพวกเขายังปลดปล่อยกลิ่นอายของกึ่งราชันจักรพรรดิออกมา ยมบาลแห่ง10ขุมนรก